สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาพบมาเจอ Pitha Sweden พาแซบนะเจ้าเนาะ วันนี้ปีตาจะมาพามากินตำมะเขือเจ้า แล้วตำมะเขือนะคะแล้วก็หรือว่าซุปมะเขือเนาะวันนี้ก็มาแบบ สาวเหนือโฟเคอฟ้าหรือว่าสาวเจ้าแสงฝางเนาะ มา ซุปมะเขือเจ้าซุปมะเขือตำมะเขือนี่แหละเนาะตำมะเขือแล้วก็ ไก่โคเขือเจ้าแล้วก็มีแคบหมูแล้วก็มีป่าสวะตัวแล้วก็ผักกาดแล้วก็มีมะลงมะละมะเขือนะซุปมะเขือก็ต้องมีมะเขือเจ้า ที่เจ้าผักกาดเผาหนำขนาดเจ้าเปี่ยมามามา ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามปีตาเต้นเจ้า ปีตาก็ขอลงมือกินในวันที่ขอใจมือนะกินครับเขาอย่างเจ้าเนาะแล้วปีตาจะเอามาฮื้อพอว่ากินกินกับข้าวข้าวอย่างเจ้าเนาะข้าวเจ้าข้าวเหนียวกันนะเจ้าเนาะคิดว่าเป็นข้าวเหนียวกับเจ้ามันนี่เขากินข้าวเหนียวเจ้าแล้วก็ให้ได้ข้าวเหนียวมาหนึ่งกระสอบเจ้าเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆกำลังนึ่งเจ้าเมื่อกี้นี่มันได้เจ้า นึ่งยอดตะกี้นี่มันได้เจ้า ข้าวเหนียวเจ้าเปี่ย มา ก่อนจะกินก็พี่ตาก็ขอกินน้ำองุ่นหน่อยนะเนาะ ซุปมะเขือน้ำองุ่นนะคะทุกคน ซุปมะเขือไวน์แดงก็ได้เนาะหรือว่า ซุปมะเขือไวน์แดงเนาะมันจะแซ่บกันนะซุปมะเขือไวน์แดงมีไก่โคเกลือนะคะทุกคนเนาะเอาเอาภาษากลางเลยก่อนเนาะเราก็ไม่ถนัดภาษาเหนือเท่าไหร่แต่พี่ตาเป็นคนไม่สายจ้าแต่แบบ ภาษาเหนือพี่ตาก็เหมือนภาษาในนั่นเนาะพอใครรู้เรื่องแต่ไรกับเจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆกำลังมาใหม่ออกควันสูงสูงสูงเลยพี่น้องเลยพอได้ โอ้ยขนาด ก็ พี่ตาก็ขอกินก่อนนะเนอะพี่น้องเนอะหิวข้าวขนาดเลยเจ้า มา ก็จะคำแรกแห่งหมาที่เขาว่ากันนะเนาะ พี่ตาก็จะกุ้ย แคบหมูก่อนนะก็เจ้า กินแล้วนะคะ อืม ข้าวเหนียวหยอกเขาใส่ เอาข้าวเหนียวหยอกเขาใส่ปากไปเลยเจ้า อืม ไก่ทอดเกลือเจ้า ไก่ทอดเกลือค่ะทุกคน หน้ามันมืดไหม ข้างนี้จะมืด อืมมะระในสวนมะระในสวนยังมีอยู่นะ นี่รุ่นที่ห้าแล้ว อืม น้ำกระเด็นเจ้า น้ำมะเขือ ตำมะเขือล้ำขนาดเลย อืมกินกับใบผักแพรว ว่าอย่างเหรอ เออลืมใบผักแพรวเจ้า ลืมใส่ ลืมใส่ใบผักแพรวค่ะ ผักมันขึ้นเข่งมาได้เจ้าขึ้นหิ้งมาได้เพราะผักมันหนำนะ อืม แสงแดดส่องนะพี่ตาหน้ารำไปเลย ล้ำขนาดได้พี่เอ๋ย อืม ซุปมะเขือเจ้า หรือว่าตำมะเขือ นี่เป็นมันฝรั่งต้ม อืม แสงฝั่งนี้จะมืดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ ผักหอมรวนเจ้า วันนี้มีนกมาเต้นหนึ่งตัว อืม ข้าวเหนียวล้ำขนาดเลยเจ้า อืม บะขม ไก่ทอดน้ำเปล่าก็ล้ำนะเจ้า อืม ลำขนาด ตั้งหน้าตั้งตากิ๋นขนาดเลยเจ้า หิวข้าว อืม ลำขนาดเลย อืม อืม เข้ากั๋น เข้ากั๋นเจ้า เอาข้าวมาจากงวงก่อน ไปซื้อข้าวเหนียวมาใหม่หอมมากเลย เจ็บประมาณ ข้าวเหนียวใหม่ปีสองพันยี่สิบสาม ตอนนี้เขายังไม่ได้เกี่ยวข้าวนะมันก็ไม่ใหม่นะเมื่อปีที่แล้วนะคิดว่าเนาะ หอมมากเลยค่ะ ข้าวเหนียวแพงมากที่นี่ ยี่สิบโลห้าร้อยกว่า ห้าร้อยเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ ประมาณว่าเกือบพันแปดหรือพัน พันแปดร้อยหรือว่าพันเจ็ดร้อยบาท ยี่สิบโล หนังไก่ อืมฟิน ฟินสุดๆ อืม ข้าวสวยก็ ยี่สิบโล สี่ร้อยแปดสิบคนนะคะทุกคน เกือบห้าร้อย เกือบห้าร้อยคน ราคาเกือบเท่ากันค่ะ อืม ซุปมะเขือ มันฝรั่งต้ม อืม ฟิน อืม อืมอร่อยมากเลยพี่น้อง อืมกันงิก พี่น้องเจ้าขา คลิปนี้พี่ตาไซบีเรียนพาแซ่ก็ขอลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกๆท่านทุกๆคนขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเจ้าขา หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของพี่ตานะคะ ตำมะเขือไวน์แดงเจ้า สวัสดีเจ้า